โอ้
ไปแก้มเลยจ้า <laughs> แต่มันแก้มเลย พอแล้ว
ให้หนูก่อนเอาพ่อเอียงให้หนูก่อนเอาหนูกินหนูกินก่อนแล้วค่อยกินน้ำ เอายกแล้วก็อ้าดังๆยกก่อน ค่อยกินก่อนเดี๋ยวค่อยอ้า อีกทีนึง ซื่นใจ
แล้วสามคำ